โลเยสวัสดีครับผมฟอร์แคทเกมมิ่งวันนี้อยู่กับผมที่นายบอสเอ้ยฟอร์ซีจีคนเดิมกับท่านบอสซัสซิดขอเสียงด้วยครับ
ฮัลโหล ว้าวว้าว
กระดูกหักวิ่งไม่ได้โคตรทรมานเลย
พวกคุณคงสงสัยว่าทำไมคุณฟอสเขาไม่มีรถนะครับ จริงๆเขามีนะฮะ
เขามีแต่ยังไม่ใช้
ใช่เขามีแต่ยังไม่ใช้ผมว่าคุณใช้เถอะมันฉุกเฉินนะ
เพราะว่าตอนนี้มัน
คุณต้องถึงเวลา
ไอ
โกยเถอะโยม
เออท่านไอเดียเขา
คุณฟอสวิ่งหนีไปเดี๋ยวชนให้อืมอ้าวเฮ้ยชนไม่โดน
นัดสุดท้ายต้องให้โดน
อืม ขอตั้งหลักก่อนคุณจะแว้นพุ่งมาชนแล้วนะก็โดดหลบเลยนะ
โอ้ ซอมบี้ก็ตามเลือดก็น้อยกระดูกก็หักปืนก็เหลือนัดเดียวไอเดียก็โทร
อ้าว กระดูกหักเหรอ
อืมนานแล้วบอกแล้วนี่
เออว่ะ เออเออใช่ใช่ใช่
อ่ะหลับไป อู้
เฮ้ยจะตายยังอ่ะ
เลือดเหลือเจ็ดพันยังพอไหว
นี่ผมอยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราลอกกันมาไกลขนาดนี้นะฮะ
ใช่ใช่คือแบบเรารอดแบบเขาเรียกอะไรจากแอเรียเนี่ยเราสามารถหนีไปถึงตรงนี้ได้ก็
คุณฟอสขึ้นเออคุณฟอสขึ้นรถผมไม่ได้นี่หว่าตอนนี้ สวยละต้องขับไปก่อนละ
บอสขับล่อพวกนี้ก่อนได้ปะ
ล่อไงอ่ะมันไม่ตามผมเลยอ่ะ
มัน
ใครทักสใครวะ
คือ คือตอนเนี้ยมันไม่ตามคุณคุณช่วยไปบอกอันไอไอเดียให้หน่อยว่าผมยุ่งอยู่
แม่สวัสดีครับ คุณรำคาญแม่งพิมพ์อะไรกันอยู่นั่น
เออโอเคไอเดียเขาโอเคแล้วเขาไป
ตายยังเนี่ยคุณฟอสโอ้โหกู คือผมชนซอมบี้แบบเต็มที่ไม่ได้เพราะคุณอยู่
ไม่ต้องห่วงจัดมาเลย
คุณตายนะ พูดเลยนะว่าตายเลยนะ
ตายก็แค่ ไม่ต้องห่วงเลือดลดไม่มาก
เอาวะ
โอ้โหเลือดลดไม่มาก
อ้าวกูปิวแทนเรียบร้อยน้ำครับ
แต่มึงตกน้ำ ชนกูเหิน
ว่ายน้ำ
ออกจากรถก่อนเลยบอสเลย
เออแม่เดอะโปโทรมาครับ
เออ ไอ้บาซอสอะนะ
เฮ้ย ครับเดี๋ยวผมรีบขึ้นบกก่อนตอนนี้ไม่รอแล้วคุณยื้อไว้ก่อนนะ
คืออยากคืออยากจะเสกรถ
คือถ้าคือผมจะเล่นเล่นๆนะ
คืออยากจะเสกพวกรถมาทับมันเหลือเกินขอแล้วกัน
ผม
ปึ๊บ
งั้นผมจะชนให้ฟัง
แม่งไม่ทับ
ผมบอกวิธีฆ่าให้เร็วๆให้ไหม
อะไร
คือชนรถให้ไฟขึ้นอ่ะแล้วก็ขับรถไปแล้วรีบกระโดดออกจากรถปุ๊บก็ระเบิดตุ้มซอมบี้ก็ตายหมดเลย
ขอขึ้นไปขี่บนรถก่อนละกัน ขับแล้ว
มาแล้ว มาแล้วเอาปีนขึ้นสะพานไม่ได้วะ เฮ้ยซอมบี้ช่วยด้วย
ขับแล้วกูขับแล้วตากูฝ้าฟางแล้วมันไก่ตาฟาง
อ้าวแล้วทำไงอ่ะเอ้ยรอผมด้วยผมอยู่ด้านหลังคุณ
โอเคเดี๋ยวผมขอขอสักครู่นะคะขอเอาไปปรับถ้าแคสอยู่ต้องปรับ
ผมขอเสกรถ คุณอย่าหลุดแล้วกัน
ถ้าปรับเป็นสีแดงอยู่ต้องต้องเขียนว่า ต้องปรับเป็นสีแดงเพราะว่าสีแดงแปลว่ากูแคสอยู่สัตว์
ผมไม่ได้แล้วว่ะผมต้องหาอะไรให้คุณให้คุณหายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
กระดูกหัก
เป็นแบบเนี้ย กดใช้ map กดเลยนะ เอฟ สิบเอ็ด ป่ะ
yes
โอ้โหแมป
ไปเราต้องกลับไปที่สวนสนุก
ปีที่ซื้อรถ กลับไปทำไมซอมบี้จะเยอะงั้นคุณถอยไปเลยผมจะชนซอมบี้
กูขอแก้แค้น เอาตายหมดแล้วนี่หว่า
เฮ้ย พี่มาทำไมเนี่ย
นี่เท่
เฮ้ยยังไม่ตายเอาจะปล่อยรถทำอ๋อควันขึ้นแล้วชิบเป่งละ
อย่ามาควันขึ้นใกล้กูสิครับหาของรูทก่อน
โอเคแยก เดี๋ยวเจอกันตรงถนนนี่
รับทราบ
โดรถฟอสดีกว่า
บอสบอสรู้สึกไงบ้างมีคนแบบ มีมีคนแบบใช้แมปเป็นแล้วอยู่ข้างกายเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ดีฮะ เฮ้ยเจอเป๋า
คุณเจอเป่าแต่ผมเจอซอม
สมอลแบ็ก เออผมก็เจอเออเนาะไปเถอะ
เป็นไงผมจำได้ผมยังมีลูกซอง
เฮ้ยตรงนี้มันมัน มันคือ เจอปืนพกแล้วแล้วก็ pistol ammo เรียบร้อยเสร็จกูละแล้วก็เป็นปืนพกแบบว่าที่เก็บเสียงซะด้วย
เก็บเสียงแต่เมื่อกี้กูปล่อยเสียงไปเต็มๆเลย
ไปเหอะเราขับรถไปต่อดีกว่า
ต่อ
ไปเหอะเราต้องรีบไปแล้วเราต้องหาแคมป์ที่ตั้งแคมป์เฮ้ยหรือจะตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะ
กระสุน คือจะตั้งแคมป์เหรอ
ว่าเรามาตกปลากันครับแล้วก็ไปเผากินไอ้ถุยนั่นไหมครับ
บอส
นี่ผมตั้งแคมป์วันนี้ฮะ
เมื่อกี้โคตรโชคดีอ่ะคือกระสุนเกือบจะหมดแล้วไอ้ซอมบี้ตัวนี้แม่ง drop กระสุน
เออวันนี้เป็นวันอะไรกันเนาะ
และอลิสแบ็คและอลิสแท็ก
อ้าวโอ้โหไม่เป็นไรผมคุณเก็บของไว้เยอะๆเหอะแล้วมีอะไรก็แบ่งแล้วกัน
คือคือปืนผมมันเยอะไงคือต้องเก็บเข้าใจใช่ไหม
คืออยากจะบอกว่านี่ผมหิวมากแล้วร้านฮอทดงฮอทดอกแม่งไม่ดงไม่ drop อาหารควายจริงๆเฮ้ยเจอที่ drop ของ เฮ้ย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 นี่มันนี่ถ้าใครไม่สังเกตนี่ไม่เห็นนะเนี่ย
เนี่ยครับคือ
ขอร้องว่าอาหาร
ตอนนี้
อาหารไม่มี
เอ้ยบอสหายไปไหนแล้ววะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อินอินฟราเรดหาอยู่
โซดา bottle ได้แค่โซดามันแก้หิวได้
เมื่อกี้ตอนตอนที่อยู่ที่ area ไปเก็บอินฟราเรดมา
คือตอนนี้ผมหิวมากอ่ะ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้ถอยไปถอยไป อ้าวตายแล้วเหรอ ไม่แม่นเหมือนกันนะเรายิงไปกี่นัดล่ะ
หิวอ่ะ พิซซ่าพิซซ่า
อ้าวคุณหิว
ดอกปืนด้วยกระสุนปืน
กระสุนอะไร
เฮ้ยกระสุน pistol ammo
อ่ะเก็บไป
เฮ้ยโอ้ยพระเจ้าทรงโปรดอาหารแล้วเลือดไม่ลดเลยด้วยเลือดหมื่นสองรอดละกูมีน้ำด้วย
เฮ้ยตรงนี้แบบ
soda bottle มีแล้ว
มึงเลือดหมื่นสองกูเลือดสี่พัน
เอางั้นเราต้องไปหา medikit ไปครับเราไปเมืองต่อไปกันดีกว่าไปเราไปเล่นที่ถุย
ใช่ ไม่มี เฮ้ยกูมาอยู่ตรงนี้เวรแล้วมันไม่มีทางออก
ออกกระโดดออกมา
กระดูกกูหัก
เออไม่เอาเคยกินแล้วกล้วย
มีสูตรอยู่นะ
สวยละ
บอสถอยอาจจะทับหัวคุณได้
ครับ แล้วมาขึ้นยังไงฮะ โอ้โห ซอมบี้ ไม่ no อย่ามายุ่งกับกู
นี่ไงสูตรออกมาแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้วเหรอเอ้ยเยี่ยมไปต่อเลย ซอมบี้ตามผมแล้วช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่กับใคร อือหือ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ถอยถอยถอย หนึ่งศพ
สายตาเริ่มฝ้าฟางแล้ว
เฮ้ยทำไมผมหายวะ
เอาเลือดเหลือหกพันกว่าเอ้ย เรียบร้อยจะตายแล้วครับ เลือดแดงแล้วครับ bandage bandage
เลือดแดงได้ไงอะ
แดงแล้วครับ เลือดออกโดนซอมบี้ตบ
เลือดเลือดเหลือเท่าไหร่
แล้วก็โดน แล้วก็โดน แล้วก็โดนไอ้บ้าบางตัวแม่งยิงนะฮะ
ใช่เหรอ
เลือดเหลือสองพันกว่าฮะ
เมื่อกี้โดนเหรอ
เต็มเต็มฮะ
จริงอะเฮ้ยตัวนี้ drop อลิสบอสตัวนี้
เรียบร้อยแล้ว
drop อลิส
ผมโชคดีมาตั้งนานแล้วผมจะต้องลาจากไปแล้วนะฮะ ก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ไม่ใช่นะฮะ
พองมึงสิ เราจะไม่ตายในคลิป
กูต้องไม่ตาย
กูจะไม่ fail ต่อไปแล้วรายการนี้จะต้องไม่ fail ต่อไป
เราต้องขับรถไปกันแล้วล่ะ ไม่ได้แล้วผมเดินไม่ได้แล้ว เออ เอ้ยอ้าวแล้วรถทำไม
เช็ค map ก่อนเช็ค map เช็ค map บอส
รถเกิดที่ที่มันไม่ควรจะเกิด
คือเราจะแคมป์กันตรงนี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่เราจะแคมป์กันไหม
ผมขอไปต่อดีกว่าผมต้องหาของอ่ะ ผมไม่รอดแน่นอนครับ
โอเคอะ
แล้วกระจิตกระใจเลือดจะไม่เพิ่มให้สักนิดนึงเลยเหรอครับ ปะ
คือถ้าคือ
ภาพสั่นแล้วภาพสั่นหมดแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงคือมันมีสูตรอีกสูตรบอสจุดรถก่อน กินพวกของให้เต็มอ่ะอย่างเงี้ยเลือดมันจะเพิ่มสักนิด
นี่อ่ะน้ำตอนนี้เขียวอ่อนๆน้ำยังไม่จำเป็นว่ะเก็บไว้ยามฉุกเฉินดีกว่าเพราะน้ำมันหิวง่ายอยู่แล้ว
โอเคอะตอนนี้เลือดผมเพิ่มเป็นห้าพันแล้ว
โอ้โหคุณใช้อะไรวะ
ผมกินอาหารให้เขียวเต็มทั้งสองอัน
ตามผมมาแล้วกัน
จากสี่พันยี่สิบเป็นห้าพันยี่สิบ
ผมจะไปเรื่อยๆนะ ผมจะขับไปในทั่วเมืองเรื่อยๆนะตามผมมานะ
บอสบอสมีน้ำกับ
เฮ้ยคุณขับขับนำเหอะคุณขับนำเหอะ
แน่ใจ บอสตรงนี้คุณคุณไหมที่บอสบักสะพานอะ
เออ รู้แล้วฮะ รู้แล้วรู้แล้วไปนำไปเลยขับเร็วๆไปเลยขับเร็วๆไปเลยตอนนี้ภาพผมสั่นละ
เช็ค map อยู่เช็ค map เช็ค map จะหาโรงพยาบาลให้ นี่ไงใช่ป่าวะ
ไม่ใช่นะผมว่า
เฮ้ยโถ
ไม่ใช่แต่กูขึ้นก่อน
คือทาง ทางขึ้นเหมือนมากเลยนะบอสแต่มันไม่ใช่ว่ะ
บอกแล้ว
เฮ้ยบอสมีทางลงใต้ดิน
ไป จริงอะ
กูจะหลอกมึงทำไมวะ
ไปแล้วถือ เฮ้ยด้านหลังช่วยด้วยจะตายแล้วเนี่ย
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
โอ้ยคุณรอดอีกแล้ว ขับรถเข้ามาในนี้จะดีกว่าเยอะอะ
บอสมี Desert Eagle กับกระสุนปืน
เฮ้ย
pistol
ขอกระสุน
ไปรู้เลย
ขอกระสุน
ไปรู้เลย Desert ก็แรงนะ ลองไปเก็บดูได้
แล้วมีกระสุนใช้ใช้กับ Desert ได้ปะ
Desert ก็เป็นปืนพกนะ
ผมไม่เอาผมขอแค่ pistol ดีกว่า เพราะผมมีปืนเก็บเสียงมันจะได้ไม่ส่งเสียง
อ๋อ ใช่ ลั่นเร็วด้วยเนาะ ลั่นเร็วเท่ากัน
อืม
ไอ Desert
แล้ว